สวัสดีครับ อยู่เทศบาลตำบลฆ้องชัยพัฒนาเด้อ หกโมงสิบห้าแล้วครับเดี๋ยวนี้ นะหกโมงสิบห้าแล้ว นะออกกำลังกายครับ ออกกำลังกาย บรรยากาศทั้งสดเศร้าครับ ฟ้าแดงๆตะเว็นบ่ทันขึ้นครับ หกโมงสิบห้านาทีแล้ว นะอยู่เทศบาล ตำบลฆ้องชัยพัฒนาครับ ถ้าเขาเทศบาล ถนนเส้นนี้เพิ่น เจ้าของดินว่างนี่เพิ่น เพิ่นบริจาคครับ เพิ่นยกให้เพิ่นบริจาคให้ เทศบาลเป็นทางเข้าตามจริงก็มีทางเข้าอยู่ทางพุ่นก็มีครับ เพิ่นเฮ็ดทางเข้าสองทาง เฮ็ดทางเข้าสองทาง หน้าปังเพิ่นก็เริ่มงามแล้ว